สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนเนาะ ขอดูภาพรวมการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือมีกิจการเป็นนายตัวเองนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้าค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ชาริออตค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ใครที่ว่างงานอยู่นะคะ ในเดือนนี้ ถามว่ามันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นโอกาสที่ <coughs> มีเงื่อนไขอย่างเช่นนะคะ คุณได้งาน และเป็นงานในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์ และ จำเป็นที่จะต้อง ไปไกลบ้าน เดินทางไกลแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง มันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเนาะ แต่ถามว่างานที่ได้รับมอบหมายนี้นะคะ ดีไหม ไพ่ สี่ไม้เท้า ควีนถือไม้เท้าดีมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่ามันมีปัญหาไหม ทุกงานมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะบริหารจัดการ หรือว่าแก้ไขปัญหานั้นได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ ส่วน ชาวกุมนะคะ ที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ ทำเอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กร หรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะ บางบริษัทก็จะมีประเมินนะคะ ประเมินความสามารถ ประเมิน ศักยภาพนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้เสนอชื่อในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ในปัญหาการงานมีไหมมีค่ะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆเนาะ ก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดการถึงต้นตอของปัญหาอะจัดการที่ปลายเหตุมันก็แค่แก้ไข ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้หายไป ดังนั้นก็ต้อง จัดการที่ต้นเหตุแล้วก็ ลอง เขาเรียกว่าอะไรอะ ลองลำดับปัญหาต่างๆดู นะคะ อันไหนแก้ได้ก่อน อันไหนแก้ได้ทีหลัง ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ปัญหาเก่า ปัญหาใหม่ นะคะ เพราะถ้าหากว่าเราแบบไม่แก้เลย หรือแก้ที่ปลายเหตุ หรือแก้ที่เป็นปัญหาเล็กๆ แต่ว่าปัญหาเก่าๆมันก็ยังอยู่ ดังนั้นงานของคุณไม่มีทางที่จะสำเร็จลุล่วงได้อย่าง 100% นะคะ ไม่สบายใจอย่าง 100% ได้อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนชาวกุมที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ <coughs> ในเดือนนี้นะคะ ปัญหาเก่าๆเดิมๆยังคงมีอยู่นะคะ อาจจะเป็นปัญหาภายในองค์กรด้วย ตรงนี้อาจจะต้องแก้ไขโดยเร็วนะคะ รวมกับที่ว่าตัวคุณอาจจะมีแผนในใจ มีโปรเจกต์ในใจนะคะ อยากจะขยับขยายนะคะ ธุรกิจนะคะ ขยับขยายสาขาแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการดูงาน ช่วงเวลาของการวางแผนนะคะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการ take action นะคะ ดังนั้นก็วางแผนให้ดีนะคะ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ย มันรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีลูกน้องที่เก่ง มีบริวารที่เก่งนะคะ ไว้ใจได้นะคะ อยู่ใน กฎอยู่ในระเบียบทำตามกฎขององค์กรได้ดีนะคะ อันนี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพรวมการงานนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภนะคะ ก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ Magician ค่ะ <coughs> ไพ่10ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่4ถ้วย ชาวราศีกุมลัคนากุมภาพรวมการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็บริหารจัดการได้ประคับประคองได้นะคะ แต่อาจจะมีปัญหาการเงินบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจนะคะ อย่างเช่นแบบ รายรับที่เข้ามานะคะ หรือเงินที่คุณคาดหวังว่าจะได้ มันได้ไม่เต็ม 100% อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ก็ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลน หรือไม่ได้มีหน้าไพ่ของการหมุนเงินนะคะ แต่ว่า ก็อยากให้คุณคอยประคับประคองให้ดี วางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็เงินจะหมดไปกับหนึ่งเลยนะคะ จะหมดไปกับครอบครัวนะคะ ซื้อความสุขให้ตัวเองนะ ซื้อความสุขให้ครอบครัว การดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลบริวารในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนโชคลาภตามหน้าไพ่เนี่ยจะยังไม่ได้มีเข้ามาชัดเจนนะคะ แต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาไม่รู้สึกว่า อยากจะเตือนชาวกุมนิดนึงเนาะ บางคนไม่ใช่แค่ชาวกุมหรอกทุกราศีทุกคน บางคนแบบชอบพูดแบบไม่มีเงินไม่มีเงินอะไรเงี้ย อย่าพูดแบบนั้นนะคะ ให้พูดว่า มีนะ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้มีมากพออะไรประมาณนี้ แต่อย่าพูดคำว่าไม่มีเงินนะคะ พูดดีเงินก็จะเข้ามา พูดไม่ดีเงินก็จะหายไปเช่นเดียวกัน ดังนั้น คำพูดเป็นอีกหนึ่งกฎแรงดึงดูดนะคะเนาะ อยากจะเตือนทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะไพ่อยากจะเพิ่มเติมเรื่องอะไรอีกบ้างนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ Empress และเป็นไพ่2ดาบ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมหนึ่งเลยนะคะ ก็คือไพ่อยากจะให้คุณดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ บางคนแบบไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็จะป่วยเยอะป่วยบ่อย ภูมิแพ้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ก็อาจจะมีโรคหวัดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ ไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ การออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องเริ่มแล้วแหละเนาะ เพราะว่า ชาวกุมตามหน้าไพ่มีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ ก็กินเยอะเจริญอาหารนะคะ น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นเนาะ แล้วก็ จะมีพวกสารน้ำในร่างกายนะคะ พ่วงกับความดันโลหิตเนาะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง พวกออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ปัญหาทางสายตา สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ปวดตา ปวดกระบอกตา นะคะ ตาผ้าตามัว อ่ะ ประมาณนี้ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนกรกฎาคม ไพ่อยากจะแนะนำในการเสริมดวงเสริมกำลังใจด้านใดบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ Hierophant ค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ไพ่8ดาบนะคะ 5ถ้วย Lover นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำที่บ้านก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านไปไหน หรือถ้าหากว่ามีเวลาก็ตามความสะดวกนะคะ 2นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ การทำบุญกับคนตาบอดนะคะ การทำบุญกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงและเสริมกำลังใจให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ